เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นอัมพาตไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย การคมนาคม เศรษฐกิจต่างๆ รวมไปถึงด้านการศึกษา หลายโรงเรียนในกรุงเทพและต่างจังหวัดถูกสั่งปิดชั่วคราว แล้วให้เด็กเรียนออนไลน์ ซึ่งแน่นอนว่าสภาพบรรยากาศไม่เหมือนกับการเรียนการสอนในห้องเรียนจริง หากย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน สมัยที่ยังไม่มีเทคโนโลยีแพร่หลายอย่างทุกวันนี้ นักเรียนที่อยู่ตามท้องถิ่นทุรกันดารตามแนวชายแดนต่างจังหวัดของไทย บางแห่งการจัดการเรียนการสอนก็ลำบากทำให้เด็กบางคนขาดโอกาส และสาเหตุอีกหลายอย่างที่ทำให้เด็กไม่สามารถเรียนหนังสือได้อย่างเต็มที่ ด้วยเหตุนี้ครูตู้จึงเกิดขึ้น ครูตู้คือสิ่งการศึกษาพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งทรงมีพระราชดำริว่าการศึกษาของชาติยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่ นักเรียนชนบทที่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดารยังด้อยโอกาส ขาดแคลนครู ครูไม่ครบชั้น และครูสอนไม่ตรงสาขาวิชาเอก ทรงมีพระราชปณิธานในการแก้ไข โดยการจัดการศึกษาให้เท่าเทียมกันด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในขณะนั้น จึงทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นทุนประเดิม 50 ล้านบาท จัดตั้งมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์หรือครูตู้ ถ่ายทอดการเรียนการสอนจากห้องเรียนต้นทาง ไปยังโรงเรียนเครือข่ายปลายทางทั่วประเทศ เริ่มออกอากาศในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2538 เป็นปฐมฤกษ์ ในวโรกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ในปีกาญจนาภิเษกพุทธศักราช 2539 โดยถ่ายทอดสดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนวังไกลกังวลหัวหิน เพื่อเป็นที่ให้การศึกษาแก่บุตรหลานของเจ้าหน้าที่ ผู้รักษาวังไกลกังวลที่ยังไม่มีสถานที่เล่าเรียน ต่อมามีบุตรหลานของชาวหัวหินมาขอเข้าเรียนด้วยเป็นจำนวนมาก ภายหลังต่อมาประเทศปาปัวนิวกินีสนใจการศึกษาแบบนี้ จึงส่งคณะข้าราชการจากกระทรวงศึกษาธิการ มาทำโครงการวิจัยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ที่โรงเรียนวังไกลกังวล และสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เพื่อเป็นต้นแบบการศึกษาทางไกลของประเทศปาปัวนิวกินี และหลังจากนั้นโครงการนี้ก็ได้แพร่กระจายออกไปยังประเทศที่สนใจอีกมากมาย น้อยคนนักที่จะรู้ว่าหนึ่งในผู้คอยติดตามดูการเรียนการสอนอย่างใกล้ชิด นั่นก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยอดีตศิษย์เก่าครูตู้ได้กล่าวด้วยความปลื้มปิติว่า เมื่อก่อนพระองค์ทรงทอดพระเนตรทุกวันในช่วงบ่ายหลังทรงงานเสร็จ เมื่อเห็นว่าครูต้นทางสอนผิด เช่น ออกสำเนียงภาษาอังกฤษผิด สอนเนื้อหาสังคมผิด พระองค์ก็ทรงมีพระราชดำรัสผ่านเลขาธิการสำนักพระราชวัง ให้บอกต่อมายังโรงเรียนและครูผู้สอนโดยตรง แม้ภายในโรงพยาบาลศิริราชก็ยังติดโทรทัศน์ดาวเทียม เพื่อที่พระองค์ท่านจะได้ทอดพระเนตรรายการขณะประทับรักษาพระองค์ นี่คือพระราชกรณียกิจของมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ไม่เคยสู้รบกับใคร แต่ทรงมุ่งมั่นที่จะดูแลทุกสุขของอาณาประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่า โดยไม่ทรงย่อท้อตลอดระยะเวลาครองราชย์อันยาวนานถึง 70 ปี